ไว้ทุกคน นี่ พอเต้นแล้ว พอพอเต้นแล้ว คือพอไอ้น้องคนนี้ นี่ตัวกระตันนะนะนะโอ้ยพ่อจะเก็บเอารถ เก็บมาเดียวเลยนี่ โอ้จะปั๊บวันนี้จะปั๊บให้คนนี่ จะปั๊บเลยแบบเนาะ โอ้โห โอ้ มัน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  หกสองแล้วเฮ้ย โอ้คิดเลยเลย โอ้ทุกคนโอ้ พอปะทอนได้อึ้งอยู่นะ พอพลังพลังอยู่ไหมอ๋อเสียแล้วลองดู ผมว่าอึ้งตัวนะ โอ้ผมว่าหากินทุกคนเลย เสียแล้ว โอ้ได้ลายเว้ย กบอะไรเฮ้ย
ได้
ของสาเลยเฮ้ย
ตา
เสียแล้วโอ้สาได้ลายเลยนะโอ้บ่ไล่มากเลยทุกคน
แว่แว่ที่ตัวแว่แม่ขาวได้ลูก
ไล่ ตัวยืนไปทอดเออเบิ่งอึ้งมามอนดู พ่อจะมาสาวโตเลยนะ
ว่า
เบิ่ง
ร้อยปลายพวก
พ่อจะมาสาวสามสิบนี่นะโอ้อึ่งจ้อยทุกคนนะ
อึ้งน้อย
อึ่งตัวน้อยมามอน
ตายแล้วรถแล้วพอพอเริ่มแล้วนะ
เร็ว โซ่มาสินปะ โซ่มาสินปะ
ไปไปเอิญเชอผ่านสินเนี่ยจักคนเราไปทางป้าหรือไปแถวนี้ แล้วคนจะไปป้าคนนะ ไปป้าน้ำลายแค่นี้บนรอดเนี่ยรถ
แกต้องรถนะ เน่เน่รถรถมานะรถสิน รถสินเทิร์นนี่
โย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 บทอนให้ได้โยโยโย
ป่าเฮ้ยป่ามันเฮ้ย
โย บ้าบ่
นี่เหรอ
ตายแล้ว
ป่าบืนเนี่ยเฮ้ยอ๋อดำนะ
นี่ ดูสิดูสิทุกคน
พอแล้ว
ว้าว่าน้ำเต็มคันไห้คันหน้านี่แหละ
ยอดเลยโยโยโย
นี่แหละ วิธีลูกสาวนา
เฮ้ยดำบ่ อินดีเนาะอินดี
โอ้โห อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อคอย
ทิ้งไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเนี่ยโตดคอยขี้ไปนะเฮ้ย รถมันมีตีนน้ำวิ่งนั้นคุบตีน้ำไม่จับเสือป้าห้อย
โอ้แต่จะลองเลย
ว่าป้าเบอร์จังเชิงเสร็จแล้วซ่าแล้วทุกคนนะ
อ่านมาลองมา
อันถ้าเบิ้งทุกคนแถวนี้นะเมื่ออื่นมานี่น้ำจะเต็มหมดทุกคนเพราะว่ามันไหลลงมาจากภูท้องหน้าภู
อ๋อตอนนั้นเดี๋ยว
โอ
เท้า
้
เอาเลย
โอ้
สักไม้กระเถาหนึ่งนี้นะ
หนาวละ หนาวละ
หนาวนะล่ะ หนาวนะ โอ้
โอ้เท่า
มาจากหน้าไฟไฟหน้าฟ้าฝนตก
อายุอัน ใกล้สิฮอดร้อยแล้วคนนี้ทุกคนเลยประมาณ
มา ผู้ที่สองของบ้านเลยรับลอกยา
แปดสิบปลายเก้าสิบเลยทุกคนเกือบร้อยแล้วยังแข็งแห้งทีนะ
ลอกยา
ยังไปให้ไปหน้าสบาย
โอ้ย
โอ้ยบอทางหัวเข้าฮะ อ๋อน้องเป็นยังไม่คิดว่าตรงนี้นะทางหัวเข้า อ๋อ
บอตัวบอมูเฮ้ยเฮ้ย
น้ำท่วมบ้านป่า
พูดเฮ้ยบอตีมันเฮ้ย
หาเก็ตจีล้อก็ได้ทุกคนในจีล้อที่มันต้องยุ่นคุยตามกลางไห้กลางหน้านะมันขึ้นแล้วป่านนี้นะ
มันทอนฟ้ามันซิ่งรถเด่น
อ่าตัว
เออ
โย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 พาลมใช่ได้เลยเก็บย้อนที่รถมา
กระทิงกระทิงครับ ทิงกระทิงกระทิง ของแท้บ่บ่มีลม รอสิเถอะ
โยฟาดน้ำ
โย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 
โยโยโยฟาดล้มหน่อยมันมีเบิ้งกักนี่เนี่ยมันลุ่มมาทอง
เบิ่งได้เถอะ อ่ะ
นึกว่าควายมันยังอยู่ด้วย
กลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
แถว แถวดงที่รอขึ้นไปนี่
ที่เข้ามาติดตามมากับเข้ามาส้มนะ
กำลังเห็น
สบายดีย่ำค่ำๆทุกคนเลย พอดีฝนตกทุกคนออกมาการอึ้งนะ
ยางลัดไปโดนหายเนี่ยพูดเห็นห้อย
ออกมากับมอนได้ ออกมาแล้วกับพอมันก็อยู่ตหน้าพี่นะเพราะคนออกมาแต่ นะสาวนี่ มันลงคลิปหลายมือแล้วทุกคนเลย
เถิกฉะนั้น
อ่ะฝนตกวันนี้ก็
เนี่ยนะ
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้เขาบะมอนไปการอึ้งก็ได้หลายเติบนะแต่เฮาไม่ได้ไปการนะ
ห้อยเห็นด้วย
พอดีหากะมาการมันนี้นะทุกคนเลยฝนตกนะวันนี้นะฝนตกแห้งแล้ววันนี้นะอยู่หน้านี่
เห็นห้อยควายกระเดียวแล้วก็ยางไปต้อง
น้ำเริ่มมามากอยู่นะ
หายเล่าของพูด
อ่ะเดี๋ยว อย่างใดก็ถ้าติดตามเมืองแมลงทุกคนเลยเฮาสีมันอึ้งหรือว่าสีมันไปเลยนะ ฮะถ้าติดตามมุมแรงถ้าลุ้นน้ำเดียวนะ
ไปหา
คำแล้วทุกคนเลยคำแล้วก็ฝนยังตกอยู่นะ นี่มาทอนต่ออีกทุกคนเมื่อกี้นี่เอาโทรศัพท์เปิดปลายนี่ เดี๋ยวสิปาโทรศัพท์นี่นะหายังอึ้งเท่านี้นะ หาก็ได้อึ้งสามโตนะเอาอยู่กลางเดินนี่แหละ นะมาทุกคนนี่ดองมาแล้วนะนะดองยศยศมาเลย นี่นี่ ได้ยินเสียงอึ้งห้องอดอดมาหาอะไรเนี่ยนะ อ่าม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 ัน ตัวที่สี่ทุกคนเลย เอาเปิดเสียง ล้อเอานะนะ อ่ามันมัน พอมันก็หยุดเพลงนะทุกคนเดี๋ยวถ้าได้อึ้งเธอมันห้องได้ได้ตัวห้องแล้วจะมาปลายนี่เธอ ทายังอยู่นี่นะ ฮึนี่ ทุกคน นะหักออกมาที่ดินนะ โอ้ นี่ หาเอาตากเดินอึ้งยังหันหงทุกคนเลยมาหากออกมานะนะ เดี๋ยวหามึงก่อน หาก้านตามกลางเดินก่อนทุกคนเลย โอ้โบแมนอึ้งนี่ทุกคน กระตันนะ นะเบิ่งดูทุกคน ตัวกระตันนี่นะเคยมีอยู่ฝั่งไทยทุกคนกระตันนี่มันสมบูรณ์คือเคหลังค่ำได้นี่เดี๋ยวทอดให้เบิ่งก่อน ก็จะคือเดียวกับอึ้งเลยทุกคนนะแต่ว่าสีไปในนี้นะ สีแดงๆนี่นะเอ๋อ มันจะบริลักษ์ไปแล้วเนาะอันนี้ เป็นนั่นอึ่งชนิดน้อยทุกคนมาแล้วก็จะคือเดียวกับอึ่งมะแดงที่เราเคยก้านตอนอยู่บ้านหางนะแต่ว่าอันนี้นี่แซบลื่นนะทุกคนเลย มันแซบลื่นอึ่งนี้ เพลงเขาก่อนทุกคนเลยโอ้เอามาเลยนะ โอ้เห็นแล้วทุกคน โอ้เห็นแล้วแล้ว โอ้สองตัวสองตัวโอ้ยอึ้งแม่ไข่ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ทุกคน นี่ นี่ตัวนั้นตัวหน้าวนะโอ้ตัวนี้ทองปุงนี่ตัวนี้นะ อ๋อตัวนะเขาเอามานี่นะ เฮ้ยทุกคนสองตัวเลย เอา เอาแบบนี้นี่ เอานะ ของปึงมาเลยตัวนี้นะบอ เอาเอาเอาไปเลย นี่สองตัวเลยทุกคน <laughs> ไปทุกคน นี่ พอเต้นแล้ว พอพอเต้นแล้ว อือห้องไอ้น้องคนนี้ อือกำลังลงอะไรเนี่ย โอ้นะอือกำลังลง ไปไป เบิ่งก็ อยู่ตัวน้ำพวก เห็นบ่พอ เก็บเสื้อเดียวกันเลย ปอทุกคน โอ้ตัว โตกระตันนะทุกคน นี่โตกระตันนะนะ นะโอ้ยพ่อจะเก็บเอารถ เก็บมาเดียวเลยนี่ นะโตกระตันนะทุกคนแซ่บกว่าอึ่งเลยนี่ แซ่บกว่าอึ่งนี่ เดี๋ยวถามมันก่อน ลายเนี่ยค่อยมากี้สลานเนี่ยหูเอานะยาวแล้ว ไปเลย ไหวตัวกระตันนะ ยังไงทุกคน โอ้ตัวนั้น ไปเจอเลย
โอ้ยดึกๆกูจึงเอาที่โน่น
โอ้เอาเบ็ดก้อน มัน
เฮ้ยมันโค้มเลย
มาแห้งลายแล้วเหรอ อ๋อกระตัน ตัวกระตันทุกคน เออ เห็นไหมโคมเดี๋ยวแล้วพอ เห็นไหม โอ้ตัว ยอดเลย เออเออเพิ่มเอาได้เชียวเชียวเก็บกระตันก่อนนะ เพิ่มมันห้องลายๆนี่นะ โอ้คนนี้ ตัวอึ้งเนี่ย นี่นี่ตัวอึ้ง ส่วนพอละหาเก็บกระตันทุกคนเลย กระตันก็มีนะ ผมทอดเก็บกระตันกันนะได้หลายตัวแล้วกระตันกัน เก็บตันก็ พอกับถือถุงแยงคนนะไฟโซลาร์เซลล์นะ พอดีว่าพอเนี่ยบ่มีโคมทุกคนนะมาทอดเลยการน้ำพอเนี่ย เดี๋ยวสีการแล้วก็ยังคือพอเก็บอึ่งนะ พอสิตึกบ่ทอดสิต่ออึ่งแถวนี้นะ ผู้พอตอนหน้าผู้อึ่งตอนหน้าไปเอาสิ หาเก็บกระตันก็ ยางเรียบๆอันนี้แหละต่อแล้วนี่ ผู้คนโอ้ต้องพอกระตันนะดอกมาพุ่นป้าพุ่นนะ พอทุกคนเลย พอเก็บเอานะโอ้นะนะตัวนี้อึ้งนะ นี่ทุกคน เอานะ ปับ อ่ะ เดี๋ยวพอเก็บเอาทุกคนเลย โอ้ เดี๋ยวทอนที่มาพอเก็บเอานะ นอนหาเลาะ เยกมึงอี นี่ กระตันนะ ตัวกระตันทุกคนเลยโอ้ยเขามันอยู่อึ้งอึ้งเขาได้แล้วนะ มาทุกคนเลยหาเก็บมันแถวนี้ได้แล้วนะเอาบอลไปไกลแล้วทุกคนเลย บ่ไล่กับบ่ม่อนนี่จักไปเลยเลยบ่เห็นเลยนะตั้งแต่มาฮอดแล้วก็แลนฮอฮอบแล้วบ่ม่อนกับบ่ไล่นะบ่ม่อนนี่เจ๊กไปตั้งแต่บ่ทันได้คำบ่ มาทอดนี่ก้านน้ำพออยู่แถวนี้แหละป่าพอการเลาะบนแถวนี้นะ หาต้ออึ้งแถวนี้ทุกคนเลยหาต้อเอาอีกเอาใส่เอาตัวนี้ต้อล้อแถวกลางเดินมาทอดนี่แหละ กระไรอึ้งมงสิบโตแล้วมาทอดกับของพอก็ได้มงสิบปลายแหละ เดี๋ยวขึ้นไปหาต้ออีกก่อน ใช่เลย ปอทุกคน ท้องปุ้งมาเลยนะ ตัวนี้เต็ก ปอเถอะ ปับ อ่ะมันมัน ได้พันหลายคนเลย หาคนมามา มาหาเก็บอึ่งกับบะทอนนะ หาเก็บจะเดินเจ้าของนะทุกคนตัวนี้นะ ขึ้นมาเดินเจ้าของเลย หาลอกเก็บตัวนี้แหละ โอ้ตัว ตัวให้ทุกคนนะอึ่งมีแต่อึ่งตัวแม่ไข่เลยนะ โอ้จะปั๊บแบบนี้จะปั๊บทุกคนเลยนี่ จะปั๊บเลยแบบนี้เนี่ย ไป หาบางต่อยโอ้ออกมาแล้วนะโอ้ กำลังออกมาทุกคน นะ ปั๊บเลย โอ้สุดยอดเลย ทุกคนเห็นแล้วโอ้สองตัวเลยนะ สุดยอดสุดยอด ฮะนะ นี่ ปั๊บทุกคนนี่ตัวนั้นนะ อ๋อตัว มามามา โอ้สองแล้วเฮ้ย โอ้ทุกคนเลยโซนโซเอมาแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่มานะมื้อค่ำนี่นะ มาทอดเอามาหน้าแล้ว พอดีโซนตอนนั้นบ่ทอนมื้อเช้านี่บ่ทอนไปโตก้าโซนโซเอนะแต่ว่าบ่โซเอไทยเว้นซื้อแล้วก็เลยเฮ็ดข้อไก่แล้วก็มาทุกคนเลยโซนโซเอมากั้นมากั้นเขตทวีทุกคนแต่ฝนบ่ทันได้ตกนะ หึ นี่คือไหนวะ ของอดหนึ่ง เสียงของทุกคน อดเสียงนี้เลย ปู้เขตนี่ทุกคนเลยพิลึกเลยนะเขตนะ เขตตัวใหญ่ขนาด แต่ว่าบ่ทอดยังหาอึ้งอยู่ทุกคนเลยปอตัวตัวนั้นติงนะ ปอกระโดดใหญ่เลยอึ้งนะ เนาะ บุกทุกคน ปอเนาะ ปอลำปุ่มอยู่นี่นะ เนาะ ปอ ฮะ หู ใหญ่เลยนะ หู เห็นนี้ได้ทุกคนเลย นี่ มาแล้ว โอ้ทุกคน เจองูอันตรายนะงูกินท่านหรือว่างูนะทุกคนเลยเอานะ โอ้โห ปักพิษเลยเนี่ย สิ่ง เสียงอึ่งหองนี่แล้วทุกคนเลย หองออดออดออดอยู่นะแต่ว่า ยังบ่ฮู้ว่ามันอยู่จุดเลยนะ มันยังมีโอมาทุกคน อึ่งนี่หลายเลยแถวนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวท่อนสิเลาะมันก็แถวนี้นะเดี๋ยวสิเลาะมันแถวนี้แหละ บางทีมันเอามาทุกคนนะอึ่งมาท่อนนี่หอง คัดอึ่งมาท่อนหองนี่มันเอามานะ โอ้ เอามาแล้วเอามาแล้ว มาแล้วนี่ โอ้โอ้โทษ โอ้มาแล้ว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  นี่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 ปั๊บนี่ แล้ว ปั๊บตรงนี้กันเลย โอ้นี่นะ สุดยอด โอ้มาแล้ว ปั๊บ นี่นะ เจ้ามาถึงคุณนะ ตัวหนึ่งตัวพี่น้อง หนึ่งตัว คุณ มาท่อนคุบกบนะ คุณนะ โอ้กบตัวใหญ่เลยคนจ้องจอมมานะ เสียงอึ้งฮ้องไอ้นะทุกคนนะ เดี๋ยวไปเอาตัวใหม่อีกก่อน เมื่อกี้นี้เห็นกบทุกคนเลย จับไม่ได้นะมันมีเบิ้งคุบทุกคนเบิ้งเดียวนะมันก็เลยบ่ได้ถ้ากาสองเบิ้งนี่โอเคเลยเรียบร้อยแล้วมาทอนแล้ว อันนี้นี่ มาทอนบ่มีเบิ้งจับนะทุกคนบ่มีเบิ้งคุบนะ เบิ้งนี้มันถือถุงเป่าเลยนะ คน ปัด เห็นไหมล่ะ คน เฮ้ยมาเลย มัดอ่อนเลย ฮะ ไปทุกคนเลย ตอนนี้นี่ เข้ากำลังยางไปเสื้อพอนะเดี๋ยวไปเบิ้งพอนะ ว่าพอเพิ่นได้อึ้งไหลบ่พอบ่ท่อนลงไปก้านอยู่หนองนี่นะเพื่อพอมันก้านอยู่กลางเดินทุกคนเลย จักพอเพิ่นได้อยู่บ่นะเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำเด้อทุกคน พอเพิ่นเอาไฟโซลาร์เซลล์ก้านนะพอดีพอเพิ่นบ่มีโคม คน มาฮอดกลางเดินมาเจ้าละอึ้งอ้อละ หาต่อก่อน นี่ โอ้ทุกคนโอ้ พอบ่ท่อนได้อึ้งนี่นะ พอพลังล่างอยู่ไหม คนเอาไฟโซลาร์เซลล์ใต้ปลาอันนี้เลยนะ เพื่ออึ้งดองมาหามาเลยนะ โอ้ ฮะ หนาวเลยโอ้ตัวเอาอึ้งเฉยเลย
ได้ปะ
เออเสียแล้วลองดูผมว่าอึ้งตัวนะ ผมว่าหากินทุกคนเลย เสียแล้ว โอ้ได้ลายเว้ย กบก็ได้เฮ้ย
ได้
ของสาได้เฮ้ย เสียแล้วโอ้สาได้ลายเลยนะ
ตา ลายผมเงี้ย
รับสี่ฮัลโหลใจนะ
ผมเงี้ย
เอาตรงนี้ แล้วหนึ่งเป่าเฮ้ย เข้าดึงมึงสิปลายแล้ว
ใจเย็นมึงได้
เข้าในกบตัวหนึ่ง ทุกกบไปท่าน
โอ้ไม่ได้
ซ้ำตัวซ้ำ เข้าท่าเก็บกระตัน
ไม่ได้ อาจารย์ปุ๊บ
ตัวมาตรการเลยเลย
มู่คน
ตัวสิเลยโอ้งูตัวแห่งูกระป้องนั่นนั่นนองโต๊ะตรงไงนึงเชื่อได้ไหมตัวได้เว้ย โอ้บ่ไล่มากเลยทุกคน
แว่แว่ที่ตัวแว่ไม่ขาวได้ลูกนึง
ไล่ ตัวยืนไปช่อเชิญไห่วะ
แว่
จะไปนะ
มันเป็นน้ำ แม่ไม่ได้ลูก
เว้ยเคยแบ้ตัวเฮ้ย
ตักลูกนะ จะได้แว่ไม่ขาวไงนะ
แบ้ไม่ข่าว
ชื่อนะไหม
แม่เออแม่ซื้อใหญ่
ตายตัวนึง
แม่ใหญ่ เรื่องไหม
พอจะเมื่อไร
โอ้โห โดนเสียงอึ้งเลยนะ โอ้พิลึกแค่เถอะบ่ไล่ก็มาเลยนะ เสียงห้องล่างล่างคนเลยเครียดกิ๊กกันดิ แต่ว่ากระตันเนี่ยคือบ่เห็นแล้วนะ ตอนเขามาอันทวิตนี่หลายได้กระตันอยู่นองนี่นะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งซ้ำแจ้งนะคนเลยข้าในลูกไปเก็บนี่นะ สีอยู่ก้านกบพอแมลงนี่มาทอดนอนหน้าไปได้แมลงนี่ เขามาไล่ครับมันทีมงานหมู่หมู่จะมันนี่เมื่อแล้วล่อเมื่อเลย มาทอดหาล่อเก็บไปนี่นะ มามอน ไปไหนวะ ฮะ
ต้องเป่าแล้ว
เออเห็นกี้นี่เคยเห็นเครื่องเครื่องเป่าเราเอาน้ำทอดเราจุ่มน้ำมามอนนะ เออเบิ่งอื้อมามอนดู ห้อยจะว่าเศร้าโตเลยนะ
ว่า
ฮะ
ร้อยปลาย
ห้อยว่าเศร้าสามสิบนะโอ้อึ่งจ้อยทุกคนนะ
อึ้งน้อย
อึ่งตัวน้อยมามอนนะเฮ้ยกระตันตัวเห็นเหรอ
ตอนนี้นะบุญ
เมืองจะห่อมาเห็นแต่ว่าเฮาเก็บอันเดียวมัน ตอนนั้นมันการน้ำอึ้งเลยแต่เมื่อแรกสำนึกว่าจะขั้นบลุกไปการกันดิ
เอาเถอะ เอาเถอะ พร้อมกันละ
กระตันนะได้พอ
มาเมื่อ
มาเมื่อโตแล้วมันมีโคมเหรอ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิต่ออึ้งอยู่นี่ก็ทุกคนเลยอยู่นี่นั่นน่ะ บ่อมอนนี่เพิ่นสีเมอร์บ้านนะคนนะ เพิ่นสีเมอร์แล้วนะ เพิ่นเมื่อนอนบ้านไปละบ่ทอนนี่นอนหน้าบ่ทอนนี่อยู่การเขตสามแจ้งนะคนเลย เดี๋ยวเฝ้าอึ้งนี่ก่อนนะ โอ้ยาไปทันมันนะคนเลยจะล้ม <laughs> อึ้งโคมกันนี่ เสียงกระตันนะคนนะ โอ้กระตันนะนะโอ้มาแล้วกระตันนะนะ เริ่มมีแล้วนะ เดี๋ยวอึ้งเป็นก็ ขี้หูจนดับทุกคนเลย รอบเขตน้อยนะ เขตจิกทุกคนเลย ห้องล่างๆอยู่ โอ้เห็นปะ พอเลย โอ้อึ้งแต่ว่านี่ นี่ ฮะ อึ้งแต่ว่านี่ โอ้ย ดอกมาหาแล้วทุกคน คนคนออกมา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  เฮ้ย ปับ เสียงหูจนดับ จะไม่ยินเสียงมันแล้วทุกคนเลย ลึกว่าลึกว่าเขตนะของโต๊ะลึกเลย อืม นี่อยู่ประมาณนี้ปั๊บเห็นแล้ว นี่ กลับมาแล้วทุกคนเลย กลับมาเทงนะทุกคน ตอนนี้ก็ อึ้งยังฮ้องอยู่แซวอยู่นะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่า เป็นอึ้งเขาเจ้าหรือว่าอึ้งมันฮ้องอยู่หนองนะทุกคนเลยเฮากลับมาเลย เมยทุกคนเลย เมยไปเลยนี่อึ้งเขาก็ได้ซ้ำนี้แหละ อยู่ราวๆประมาณสามหรือสี่โลทุกคนเฮาได้นะ บ่แม่นสั้นหลายพอลืมพิลึกดอก เดี๋ยวสิท่อเอาไว้อยู่แอ่งไปแล้วทุกคนเลยสิไปปลาอยู่แอ่งกันนะ นี่ทุกคนเลย เดี๋ยว เดี๋ยวสิท่อไว้นี่ละ อ๋อ ห้องมาเนี่ย คนใช่ อันนี้ตัวกระตันทุกคนเลยนะกระตันก็ได้ลายอยู่ได้นะ นี่ เดี๋ยวถ้ามันห้องนี่จะไปหาเก็บกระตันทุกคนนะคันมันบ่คันบ่เมยก็ไปนะคันเมยแล้วก็บ่ได้ไป อ่ะทุกคน มานี่กะสีคอนอนก็ได้ทุกคนนะ บางที่เฮาสีลุกสามแจ้งนี่ทุกคนประมาณ บ่ายโมงสองโมงอาจจะได้ลุกไปหาก้านกบนะ ขั้นบ่ฮูเมอก็คือแจ้งเลยนะ ขั้นแม่นฮูเมอก็อาจจะได้ลุกอันไปหาก้านอันเขตอัน ออกไปหาก้านอัน กระตันทุกคนเลยตัวแดงๆนั่นแหละ แล้วก็หาก้านมังกบนะ ขั้นมีฮูเมอก็คือว่าแหละแจ้ง อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิปิดไปใช่ไหมก่อนนะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเข้ามาเป็นใจให้นะพอกันในคลิปต่อไปสบายดี